ทางด้านคุณแม่และพี่ชายเปิดใจหลังพบร่างแตงโม คืบหน้าล่าสุดเมื่อเวลา 13:10 น.ของวันที่ 26 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าได้พบร่างแตงโมนิดาแล้วเรียบร้อย ใกล้กับท่าเรือพิบูลสงคราม1โดยเรือที่ไปถึงคนแรกคือเรือของพี่ชาย ซึ่งเป็นจุดลอยดอกไม้ไว้ ทั้งนี้มีรายงานเพิ่มเติมว่าก่อนจะพบศพของแตงโมนิดา เจ้าหน้าที่ได้ให้ดาราช่อง7ท่านหนึ่งทำพิธีทางศาสนาคริสต์ จากนั้นไม่นานร่างของแตงโมก็โผล่มาให้เห็นตรงบริเวณลอยดอกไม้เอาไว้ โดยทางด้านพี่ชายของแตงโมก็ได้เปิดเผยด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ หลังจากพบร่างน้องสาวว่า ขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือ ตอนนี้ได้เจอกับน้องแล้วขอบคุณมากดีใจมาก ได้เห็นแล้วเป็นน้องแน่นอน ขอบคุณทุกคนทุกหน่วยงาน อยากจะพาน้องกลับบ้าน หลังจากที่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาถึง จากนั้นเวลา 13:50 น.เจ้าหน้าที่ได้นำร่างของแตงโมออกจากพื้นที่ทันที ส่วนทางด้านคุณแม่ของแตงโมให้สัมภาษณ์ว่าหลังทราบข่าวว่าเจอร่างแตงโม ก็รับมีเรื่องคาใจบางประเด็น คิดว่าลูกไม่ได้ตกเรือ จึงอยากจะคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่แม่ก็ไม่อยากปรากปรำใคร แต่เราก็เห็นอะไรหลายๆอย่าง เขาไม่สุภาพไม่ได้รักน้องจริง เขาไม่ได้จริงใจกับโมเลย ส่วนเรื่องลบอินสตาแกรมนั้นแม่แตงโมเผยว่าเพิ่งได้โทรศัพท์แตงโมเมื่อคืน ก่อนหน้านี้อยู่กับกระติก และกระติกเพิ่งเอามาให้พี่เลี้ยง ยืนยันว่าแม่ไม่ได้ลบรูปหรือเปิดใดๆ และไม่เชื่อว่าพี่เลี้ยงจะยุ่งกับมือถือของน้อง